กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เอาไมค์เด้อพี่น้อง FC เด้อ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ก็20เนาะ
ครับผมวันที่20ครับผม
20พฤษภาคม2568เด้อ
ครับผม
EP ที่44
EP ที่44เนาะครับ
เอาเมื่อนี้ก็ฝนตกฝนลงเบิดมาแล้วครับพี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำแล้วบัดนี้มาหันใส่คุ้ยแล้วเฮา
ครับผม
เอาเมื่อนี้มีนำเสนออยู่3รายการ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่3ตัว3รายการเนาะครับเนาะ
ท้ายเดือนแจ้งอีกแล้วมุกคอย
ครับผมท้ายถ้ำกันบรรยากาศเดือนแจ้งคือเก่าแล้วพี่น้องครับ
<laughs>
เนี่ยแหละพี่น้องหญ้าเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยก็กินยา
ครับผม
เอาให้เพิ่นกินก่อนเอา
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยครับผมเบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่หนึ่งนี่สถานะเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง143บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเดี๋ยวนี้เพิ่นทองกับเพชรลำโขงได้6เดือน
ครับผมสถานะของแม่เพิ่นก็คือเพิ่นเป็นแม่ท้องนะพี่น้องเด้อ
ได้6เดือนแล้ว
ท้องกับพ่อเพชรลำโขง6เดือนพี่น้องครับ
6เดือน
เนี่ยพี่น้อง
มา
สายเพิ่นนี่เป็นลูกตัวที่สองเนาะพ่อนอนในท้องเนาะ
เอาลูกที่ 2เด้อ แมนว่าโอ้ยกินนะ
เพิ่นเป็นสายทางไหนพ่อ
สายทั้งเพชรอุดรนี่แหละครับผม
ครับผมเป็นสายเพชรอุดรนี่ครับพี่น้องครับกับส่วนสูงเท่าไหร่พ่อ
143บวกลบเด้อ
143บวกลบเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องเพิ่นเนาะ ท้องกับพ่อเพชรลำโขงใน6เดือนแล้วพี่น้องครับ
กล้วยตัวนี้รับประกันการกินยาได้พี่น้องเด้อ
เนี่ย อุ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะ
กินยาดีคักหลาย
เนี่ย
พูดดีคักแล้ว
เป็นแม่อ่างๆเนาะพ่อเนาะ
แมนสายอ่าง
เป็นข้วยที่อ่างพี่น้องครับนี่อ่างแบบเนื้อหนังดีพี่น้องครับเป็นสายเพชรอุดรเนี่ย
เอา
ถ่ายหางเบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> คุณนะว้าดความอ่างเพิ่นพี่น้องครับ
เปิดคะแนนไว้49คะแนน
ครับผม 49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน ซื้อ1ได้2
เป็นราคาเปิดของเพิ่นเนาะครับเนาะ49,000 บาทครับผม
นะ
คุณนะพี่น้องครับสายอ่างผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
นะ ครับ พูด
เอาไปไว้ถ้ากินน้องพี่น้องครับ
โอ้ยตัวนี้ลุ้นมัดจำเด้อ
นี่
เพิ่นว่าไอ้ข่อยว่าไอ้พญาไก่สิ้นเดือนได้บ่ว่าทางว่าซั่นไหม
<laughs>
มัดจำไว้แล้วเดือนว่าสิ้นเดือน
ครับผมเพิ่นหิงว่าไปสิ้นเดือนเนาะก็เลยว่า
มันก็ <laughs> คือว่าจัง
มันโดนโพดพี่น้องครับ
ไอ้เงินหมุน
ครับผมเฮาก็คือว่าพี่น้องเฮาก็ หามาหมุนเรื่อยๆเนาะ
แต่ว่า
ถ้าโดนไรก็อีกอย่างนึงครับผม
กเงินมัดจำก็ไว้นี่ล่ะเพิ่นว่ารอสิ้นเดือนหลังสิ้นเดือนไปข่อยจังสิหาโตไม่ให้
ครับผมนี่แหละ
เอาคือโตนี้ละเอาท่านว่า เอาโอเค
<laughs> ครับผมก็คือธรรมะจำนี่ก็คือเฮาเลี้ยงได้อยู่ 2-3 มื้อเนาะพ่อเนาะเลี้ยงไว้ถ่าได้อยู่พี่น้องครับแหม
แม่ เต็มที่นี่ก็ประมาณได้อาทิตย์นึงแปรอาทิตย์ก็ได้อยู่ดอก
เอา ครับผมเนี่ยพี่น้องครับเอามาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับ
เอามา
เนี่ยพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่แหละหัวหมอท้องพี่น้องครับคุณ
เอา พูด
ป๊าด
สายอ่างตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำเลยพี่น้องเด้อ
มาเอิงบักเข้าพุ่น
เบิ่งช่วงอกพี่น้องครับเบิ่งข้อพี่น้องข้อสองอ่องพี่น้องครับอกบกเผาใหญ่เนาะพอเนาะ
พูด อ๋อ
เนี่ยที่สำคัญพี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้าดีครับผมเนี่ย
อ้าว
อุ้ยกำไรเก่านี่มีหน้าหลังพี่น้องครับคุณความอ่างของเพิ่นพี่น้อง
พุด หัวหมอท้อง
ปาดว่าอ่างแต่ละพี่น้องเอ้ยคุณ
โพดโพดเบี้ยฮอดเจี้ยแล้ว
อุ ยคุณอะ เชื่องเนาะพ่อเนาะ
โพด โพด
พี่น้องครับนี่เชื่องเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยค่อยแต่ละตัว
เนี่ยคุณอะปาดหลังนี่ตรงเป๊ะเลยพี่น้องครับ
เอา
เนี่ยเบิ่งช่วงท้ายอีกรอบพี่น้องครับบัด
49คะแนนเอา
เบิ่งท้ายบักไงพี่น้องครับเพเบิดแล้วพี่น้องครับ
ผู้ใดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเงินถามกันก่อนนะ
ครับผมเนี่ย
อันดับแรกต้องถามกันผัวถามเมียเมียถามผัวซะ
ครับผม เนี่ยนะพี่น้องเอาพอวนมาเลยครับบัดนี้
เราก็ นัดมือนัดเว้นกันเอาบาดนี่
ครับ
เมื่อนั่นเมื่อนี่เด้อพ่อใหญ่ไก่เลี้ยงไว้ข่อยแน่ก็ท่านได้พร้อมเฮ็ดคอก
ครับผม
2-3 มื้อนี่ได้แท้
ครับผม
คันเป็นเดือนเป็นเครื่องเดือนโอ้ยบ่ได้
<laughs>
เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิหาตัวไม้ให้ดอกอีพอ
ถ้าให้เลี้ยงโดนนี่ ถ้าเลี้ยงโดนนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อเฮาก็เงินหมุนเนาะครับเนาะ
เงินหมุน
นี่แหละพี่น้องครับคุณน่ะ
พูดเอาต้นเอาคุ้ยแม่นี่เด้อความสูงเป็น143บวกลบเด้อ
ครับผม
โอ้ยมาเพให้จากคุ้ยแม่เนี่ยเพิ่นยางเอาบ่ออกห้อย
<laughs> เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเอาโลดพี่น้อง
เอา เพิ่นทองกับเพชรลำโขง
ครับ
ได้6 เดือนแล้วเปิดคะแนนไว้49คะแนน
ครับผม
เอา
49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มากะโซ่เขามาสอบถามเบิ่งพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ย สายอ่างพี่น้องสายเพชรอุดรบ่ควรพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
เอาสละเบิ้ง ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอากล้วยเผือกเด้อบาดนี่กล้วยเผือกแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น131บวกลบเด้อ
ครับผม 131บวกลบ
อายุเพิ่น17 เดือน
อายุ17 เดือน
เพิ่นเป็นลูกสาวไข่มุกขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อไข่มุกขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเป็นเผือกฝ่ายที่พี่น้องนี่
เผือกไฟเผือกสะอาดเนาะพ่อเนาะ
เผือกสะอาด
เนี่ยแหละพี่น้องครับเนี่ยท้ายมะนาวตัดเด้อพี่น้องเด้อสังเกตครับผมเนี่ย
สีแซมผู้อองตองพุ่นล่ะพี่น้องพุ่น
ครับเนี่ยเบิ่งช่วงท้ายพี่น้องครับคุณนะ ท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อท้ายหางใหญ่ครับผมเบิ่งหางครับผม
เอาไปใส่หวานใส่ยา
เนี่ยพี่น้อง
แค่วน้ำนมเด้อ
เป็นแม่สาวเนาะพ่อเนาะแม่สาวฟันน้ำนมเนี่ย
ฟัน น้ำนมแค่วละ
เป็นควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เอา เป็นสาวเผือก เอามาเบิ้งมาเบิ้ง
ขาวสะอาดพี่น้องครับนี่แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
โอ้ยสูง145ขึ้นเด้อควายแม่นี่
เนี่ยเกิดจากแม่140กว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งครับผม
เอาไปเพี้ยนดีๆนี่ข่อยคิดว่ามันจะโอเคไหมไงสอนเลยนะนี่พูด
โอ้ยคุณนะพี่น้องครับเอาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นได้พ่อบัดนี้เอา
เอามาพูด
เนี่ยพี่น้องครับ
กล้องเป็นกล้องคู่
ควันคู่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับผมคุณนะ
บ่มีตาแต้ม ผลทัดมาแล้วก็เป็นคู่อันนี้ก็เป็นคู่
ครับ เนี่ย
นี่
พี่น้องดังเพิ่นนี่มีกะหน่อยมากเด้อพี่น้องเด้อนี่หน่อยครับผม
หน่อย แต่ว่าต้นโตนี่บ่มี
ช่วง
หาบ่มีเลย
ครับผมนี่พี่น้องโตนี่ขาวสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ
ขาวสะอาดเลยพี่น้องเอาเบิ่ง
เนี่ยครับผมเบิ่งช่วงอกเพิ่นพี่น้องครับ
เอา เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บพี่น้องเบิ่งเล็บเด้อ
เนี่ยพี่น้องครับช่วงอกครับผมอกขาวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นางน้อย
ครับผมแข้งขาใหญ่พี่น้องครับกีบเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เล็บแก้วเขาแก้วครับผมนี่เบิ่งครับ
เอาไปใส่หยา
นี่เล็บแก้วเขาแก้วครับ
นี่เขาเพิ่นเป็นแก้วเป็นแก้วนี่เป็นสีนะ
นี่เอาพ่อท่านนี่แหละครับผมนี่ยืนข้างหน้าเพิ่นได้พ่อบัดนี้นี่พี่น้องครับ
โอ้ย
พูดนะโอ้ขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ขวัญรับกันเลยพี่น้องครับ
ขวนแม่มางามให้แท้ ขวนหาบ เงินหาบทอง
เนี่ย
เอาพุ่น
เอาพ่อเปิดไว้หลายปานใดพ่อ
เอาเปิดไว้งีบเก้าคะแนน
ครับผม29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นปั่นกันไปเลี้ยงเฮา
ครับผมราคานี่ต่อได้หลายบ่พ่อ
เอากระไตธรรมดานั่นล่ะตามระยะทางคันที่ไปเชียงใหม่นี่ต่อข่อยเป็นหมื่นข่อยก็
<laughs> เอากันต่อกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ลงเด้อ
<laughs> ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ 29,000 บาทครับ
มันอยู่น้ำคารถพี่น้องบ่แม่นว่าพ่อใหญ่ไก่ต่อยากบ่แม่นมีแต่โอ้ยผู้ใดก็ว่าพ่อใหญ่ไก่คือต่อง่ายเด้บ่ว่า
ครับผม <laughs> นี่เอาปอย่างพ้นจักรอบนะครับ
อยู่น้ำระยะทางเนาะเอาเมืองไทย
ครับผม ถ่ายดีเด้อพี่น้องเด้อถ่ายดีพี่น้องครับนี่ถ่ายหางดีครับนี่ถ่ายโด่งๆเลยพี่น้องครับ
เอา หางเทียนี่ไปกระบี่นี่ต่อข่อยก็เป็นหมื่นอีกบัดนี่
ครับผมเนี่ย
กระบี่มันก็อยู่ภาคใต้
ครับผม กะจังได้กะเข้าโทรมาคุยกันอีกเทื่อนึงนะพ่อเนาะ
แม่นมีเงินเท่านั้นเท่านี้ไปตัวเนาะ
ครับผมนี่คือเข้าโทรมาสอบถามกันได้เอาเดือนหน้าได้พ่อเดือนหน้าไปอีกครับ
มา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 ปิดได้นั่นบัดนี้เขาจะได้เข้าห่ม
เอาไปจัดทาพนักงานอีกน้อยนะครับ
นะกินไหนมา
นี่แหละพี่น้องครับเป็นควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยเพิ่นกับว่าท่านได้เคยถือจัดทาปานใดเนาะ
เอา ปะ เอาควายแม่นี่เด้อความสูงมัน131บวกลบเด้ออายุเพิ่น17
ครับผม
เดือนเป็นลูกสาวไข่มุกขาวเนาะ
ครับนี่แหละพี่น้องครับ
เอา เปิดคะแนนไว้งีบเก้าคะแนนปั่นพี่น้องไปเลี้ยง
ครับผม 29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเอา
นี่แหละพี่น้อง
บอกก็ว่ามันพ่อไปพ่อมาหญ้าก็มีแล้วฝนก็ตกสู่เบื่อ
ครับ
ตกยามมาแรง
ครับผม
เอาติดตามไอ้ช่องไอ้บุข่อยเด้อ บุข่อยเป็นเจ้าของช่องเองบ่ได้จ้างยูทูบเบอร์มาถ่ายมาทำคันมีควายมากกะเปิดให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ล่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
เอาช่องใบบุญชาแนลในช่อง YouTube อะไรเด้อแล้วก็ใบบุญใบยกฟาร์มในช่องไอ้ยูเพจ Facebook เด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้อง
คอกควายพญาไก่คือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
เอา
นี่เอาพี่น้องมีงบมีเงินเท่าใดก็โทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสั่นละเนาะ แมน
หรือว่าอยากได้แม่ลูก แม่สาวจังใดกับพี่น้องก็โทรมาสอบถามเบิ่ง
แมน
อยู่ขอคุยปอไก่ครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
เอา ครับ
ครับพ่อตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นไงครับผม
เอาควายแม่สาวไอ้ตัวนี้เด้ออายุเพิ่น9 เดือนเด้อ
ครับผมอายุ9 เดือน
เป็นสาวเผือกไฟ
ครับผม
ลูกก้องสยามเด้อ
เป็นลูกสาวของพ่อก้องสยามเนาะครับเนาะ
อายุ9 เดือนความสูง123บวกลบ
ครับผมอายุ9 เดือนครับผมส่วนสูงเพิ่น123บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้25 คะแนนจ้ะ
ครับผมเปิดไว้25,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวน้อยอนาคตไกลเนาะพ่อเนาะ
แมน แต่ว่าหู้เลี้ยงหู้
ครับผมเพิ่นพึ่ง
แต่ว่าเพิ่นยังเก็บดังเพิ่นแน่
ครับสนตะไคร้ไม้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องครับเป็นควายที่สีขาวงามพี่น้องครับเบิ่งขวัญพี่น้อง
แม่นสนตะพายไหม เป็นเผือกไฟเด้อ
ขวัญดีครับผมนี่เขาใหญ่ดีเด้อพ่อเนาะเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งช่วงเขา
ของไงเบิ่งมาเบิ่งกระดานนะมา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเบิ่งเขาพี่น้องครับ
กล้องก็คอ
เบิ่งทรงเขาพี่น้องขวัญคู่หนึ่งครับเนี่ยเขาเปิดกว้างอกเผาใหญ่
คู่คุณ เขาเปิดงาม ลูกกล้องสยามมีใบเด้อเปิดไว้25 คะแนนเด้อ
ผม25,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน เอาทายเบิ่งรอบๆเพิ่น
เนี่ยพี่น้องครับ ขาวเด้อพี่น้องเด้อ ขาวสะอาดดีครับผม
เผือกฝ้ายนี่แหละพี่น้อง เอาไปแล่นนำก้น
ครับผม นี่เบิ่งช่วง
โอ้ย แม่คอกแม่หลักหมู่เจ้าเด้อ
พุ่นน่ะ ท้ายหาง เงาหางใหญ่พี่น้องครับ เนี่ยสีชมพูอ่องต้องเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แซมพู
พุ่นน่ะ อุ้ย ครับผม เอาไปเลี้ยงใส่หวานใส่หยายจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แหละครับผม
เขาก็เปิดงาม
ครับผม ของมื้อนี้
เล็บก็งาม เขาแก้วเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเนี่ย
เอา
ครับผม ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ เอาไปเข้าหมู่ เข้าคอก ไอ้คอกเข้าไว้พี่น้องครับ ใส่หมู่
โอ้ ใส่ไปฝูง หัวงอนฟ้อนลำตัวนี้ โอ้ งามเด้อพี่น้องกล้วยแม่นี่
พี่น้องครับ
เอาเบิ่ง เบิ่งข้างหน้าเพิ่น
เบิ่งหน้าตาจักรอบครับ
มา มา เบิ่ง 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 เบิ่ง
เนี่ยเพิ่นกำลังบ่ายได้พี่น้องครับ กำลังเชื่อง
นั่งจับ
เนี่ยกำลังเชื่องพี่น้องครับ
เพิ่นบ่เฮ็ดอีหยังดอกลูกหล่ะ เออ
ก็สิเป็นเสียกเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่กล้วยหน่อยๆ
กำลัง พี่น้อง กำลังหัดถกเสียกแล้วล่ะ
กำลังหัดถกพี่น้องครับ เบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ที่สำคัญแหละเขางามเนาะพ่อเนาะ เขางาม เขาใหญ่ หน้าตา
เบิ่งเล็บพุ่น เล็บก็งามๆ เด้พี่น้อง
ต้นโตพี่น้อง
เบิ่งเล็บ เล็บ
เบิ่งเล็บพี่น้องครับ เล็บนี่แก้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีดำสอดเลยครับผมเนี่ย
มันเหยียบขี้ตมแน่ธรรมดา
พี่น้องครับ
เปิดไว้ 25 คะแนนลูกก้องสยามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอา มักกะจังต่อนำกันเนาะ
ครับผม เอาฝาก FC เลยพ่อบาดนี้ เอา
เอา ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามเด้อ อยู่ในเพจเฟซบุ๊กกะใบบุญใบยกฟาร์ม
ครับผม
คอกควายพ่อใหญ่ไก่คือเก่า แล้วก็ช่องยูทูบกะช่องใบบุญชาแนลเนาะ
ครับผม
เอา ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามทุกผู้ทุกคนเด้อ รักษาสุขภาพร่างกายเด้อ
ครับ
พี่น้องมันมาอีกแล้วโรคโควิด
ครับผม
กันไปที่ชุมชนเฮาก็ปิดแมสคือพ่อใหญ่ไก่นี่แหละเด้อ ให้ปลอดภัยไว้
ครับผม
เอา ป้องกันรักษาสุขภาพร่างกายครับ เอา หางทันละเนาะ
เอา มื้อนี้เฮาก็มีอยู่สามรายการเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ให้พี่น้องมักตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามพี่น้องครับ
ครับ
ก็เป็นแค่ราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคาที่แท้จริงก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC เนาะครับ
ครับ
เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ครับ